ฮัลโหลโอเค กลับมาพบกับLarProKuกับเกม Dyson Sphere Program นะเมียวตอนนี้เราอยู่บนดาวแดง ผมได้ทำการมาเก็บตัวซิลิคอนเมียวสร้างตัวขุดซิลิคอนกับตัวขุดไทเทเนียมตัวนี้แล้วเราก็ใช้การขนใส่ตัวเรานี่แหละขนก็ไปดาวเรากันเมียวโอเคแล้วเราก็กับดาวกันดาวเราอยู่นี่ ครั้งที่แล้วใช่ไหมครั้งที่แล้วเราเราสร้างกล่องแดงกับกล่องฟ้าไปใช่ไหมเมียววันนี้เราน่าจะได้สร้างกล่องกับกล่องเหลืองซึ่งกล่องเหลืองนี่เมียวผมสร้างไปนิดหน่อยละ มันใช้ E นั่นแหละไทเทเนียมผมสร้างกล่องเหลืองมานิดนึงละซึ่งกล่องเหลืองเนี่ยมันใช้ไทเทเนียมกับไอตัว แร่เขียวเมียวอันนึงนี่ใช้ ไม้ยี่สิบ วัชพืชสามสิบเมียวแล้วก็น้ำอีกสิบเยอะมากกว่าจะได้สักอัน ตอนนี้เราต้องทำแร่เขียวที่ต้องใช้พลาสติกน้ำมันแล้วก็น้ำเนี่ย แล้วก็คีบเข้า โอเคแล้วก็คีบออกมันจะงงๆนิดนึง <laughs> ดีไปเลยเออตอนนี้ ผมมีที่คีบสามอันแล้วนะเมีย เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ สีเขียวกับสีฟ้าเมียมันจะคีบสีฟ้าจะคีบเร็วสุดเมียจะใช้พลังงานมากสุด แล้วก็สีเขียวตรงกลางสีส้มอันเล็ก ก็คือช้าสุดใช้พลังงานต่ำสุดเมียว โอเคตอนนี้เราได้สีเขียวมาแล้วเมียว ลากยาวๆ โอเคคราวนี้เราก็จะได้ มีตัวผลึกนี้แล้วเมียวเอาผสมกับไทเทเนียม เป็นสีเขียว แล้วก็ไปนู่น กลับไปทำสีเหลืองเมียว โอเค ประมาณนี้ เนี่ยเราได้ผลึกแล้วเมียว คราวนี้ เรา research ต่อใช่ไหม มา เราจะ research ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวส่งของนะโดรนใช่ไหมเมียว ลองดู แล้วก็ตัวนี้โอเคตัวนี้น่าจะเป็นไอเนี่ยเมียว ดูของ อันนี้เราดู ดาวใกล้ๆเรายังดูไม่ออกเลยเมียวว่ามันมีอะไรบ้าง เออ อันนี้น่าจะเป็นตัวบอกว่า ในดาวนั้นมีอะไรบ้างเมียวโอเคได้ชิปฟ้ามันแล้ว ต่อไป ชิปเหลือง ชิปเหลืองใช้ชิปฟ้ากับชิปเขียวเออ ชิปเขียวเราเมียวชิปเขียวเราน่าจะมี บูพินอยู่ นี่ไงชิปเขียว คราวนี้ system ดูได้แล้วใช่ไหม ดูสิ นี่ไง นี่ไงมีแร่ให้เราดูแล้วตรงนี้ เออมีแร่ให้เราดูแล้ว อันนี้มีซิลิคอนเหมือนกันเหรอ ซิลิคอนศูนย์ ไทเทเนียมร้อยกว่า ไม่มีซิลิคอนแล้วโชว์ซิลิคอนทำไมวะ เราได้พลังงานมาใหม่แล้วเมียต่อไปเราสร้างตัวสร้างพลังงานดีกว่า ตัวนี้ ไอ้นี่มันตอนนี้เราใช้ไอ้นี้อยู่เมียวฐานะแท่งจุดเจ็ดห้า อันนี้ขึ้นมาเป็นห้าสิบสี่เลย ใช้ไทเทเนียมกับน้ำมันเหรอ โอ้โห ไทเทเนียมใส่เข้าไป ตรงนี้ไฮโดรเจน fuel rod เราใช้กล่องเดียวกันได้ไหม อันนี้เข้า อันนี้ออก อันนี้เข้า ใช้ไฮโดรเจนสิบอัน โอเค งั้นเราอัพเนี่ย ไหนดูซิ เข้าไหม เข้า โอเค มีเป็นสาม layer เลยเมียว โอ้โห สลับซับซ้อน แต่ดีกว่ารถติดเยอะ นะ รถติดนี่ติดติด เพื่อสร้างอันนี้ อันนี้ใช้ โอ้ ใช้สีม่วงด้วย หลอดอะไรก็ไม่รู้ อื้อแล้วก็ยานเมียว เอานี้ตัวนี้ใช้ตะแกรงใช้สีเขียว ตัวนี้เราน่าจะไม่ แกง copper ตะแกรง copper ตะแกรง copper loop อะไรกันเนี่ย โอเค เราได้นี้เรามาเราเมียว เหลือแค่สร้าง ที่ขนของระหว่างดาว สองลำอย่างน้อยเมียว โอเค สร้างเสร็จแล้วอันหนึ่ง ใหญ่มวก ไว้ ตรงนี้แล้วกัน มา นี่คือที่ขนส่งไทเทเนียม ดึม local local คือในดาวใช่ไหม ลองดูเมียว ยานฉันอยู่ไหน นี่ไง โอเค ไฟฟ้าไม่เข้า ดูไฟฟ้าสิ โอ้ย โดนดูด โดนดูดพลังงาน โอ้ โอ้ โอ้โห โดนดูดพลังงาน อือหือ เจ็ดหนึ่งส่วนสี่ โอ้โห โอเค ดูดได้ นั่นแล้ว ไปนู่น มีดาวตรงนู้น เมียว พลังงานเราค่อยๆลด เรากินค่อนข้างน้อยเนี่ย เราได้ของใหม่มาละ ตุ่มเหลือง โอ้ยังไม่ได้ ยังไม่ถึง ตุ่มเหลืองทั้งแถบ ที่อันนี้จะเป็น ไทเทเนียมเป็น supply แล้วก็อันนี้เป็น supply หมด เดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดสายพานเมียว ดูดิ มาป่ะ มาเปล่า นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นู่น ยานบินเมียว วิ่งมารับแล้ว โอเค คราวนี้เราก็ไม่ต้องบินไปบินมา นี่ไง ลบสองร้อย ลบสี่ร้อย ลำละสองร้อย สองลำก็สี่ร้อยมา เมียว อื้อ ดูดิ ยานมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เข้ามา แล้วก็ขนออกไป ไปเลี้ยว ไปเลี้ยว อีกลำมา ไป เรากลับบ้าน โอ้ยานมันบินเร็วกว่าเราอีกอะทำไมยานมันบินเร็วกว่าเราอีกวะ รอด้วย เดี๋ยวเพิ่งไป รอเขาก่อน ไทเทเนียมออก โอเค เยี่ยม ที่ชาร์จ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ โอเค ไหนวะ เยอะ เออ นี่ สีเขียว แล้วก็ทานอัดแท่ง วงแหวน ทานอัดแท่ง ทานอัดแท่ง นี่เลย โค ใกล้ๆ ต้นไม้เต็มไปหมด สร้างตัวเก็บเกี่ยวพลังงาน ตัวเก็บเกี่ยวก๊าซที่ดาวแม่เรา ใช่ไหม ที่ดาวแก๊สเราเนี่ย เมียว แล้วก็จบดีกว่าเมียว ตาหน้าน่าจะเริ่มได้สร้างอีตัวเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ละ นะเมียว ก็คือมันเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่เมียว ทั้งชาร์จและดูด ดึงพลังงานแบตเตอรี่ออกมา แล้วก็ชาร์จเข้าไป แล้วแต่เราจะใช้ นี่ก็คือที่ชาร์จ ก็เป็นดึงพลังงานออกมา อืม กลับด้าน นั้นชาร์จก็จะเป็นดึงเข้าไป idle ก็คือไม่ทำอะไร โอเค ชาร์จเร็วกว่า แล้วก็แบตเตอรี่ทุกอย่างพร้อม โอเค เตรียมไปดูดพลังงานเราไปดูพลังงานแท่งเรา พลังงานประจำตัวเรามีกำลังจะหมดแล้ว วิ่งไปหาพระอาทิตย์หน่อย วิ่งมืดๆดูไม่ออกเลยมิว เออลง โอเค คราวนี้ ตัวนี้ เออวางไม่ได้ เส้นศูนย์สูตรอยู่ไหนล่ะ ฮัลโหล จะรู้ไหมอะเส้นศูนย์สูตรเองอยู่ไหน นู่นนู่นไง นี่ไง นี่ไง ได้ละ โอเค โอ้เส้นนี้เส้นเดียวเลยเนี่ยนะ จัดไป โอเค
These resources as interstellar demand at other sites.
ได้ มันชื่ออะไรนะ
Furthermore, to maintain the collector working, the collected resources will be transferred to energy in the first place.
ไฟไอ ซ์ น้ำแข็งไฟ แปลกๆ เว้ย ดึงมาทำไม ยังไม่รู้เลยไปทำอะไรได้ ไฟไอซ์เหรอ ไฟไอซ์ ไฟไอซ์ทำอะไรไว้ นี่ไง ไฟไอซ์ เอามาทำน้ำมัน โอเค อันนี้เป็นไฟไอซ์ โอเค ไปไอเก็บ โอเคเมียว ประมาณนี้สำหรับ part นี้เมียว เราได้น้ำแข็งกับน้ำมันมาละ แค่สร้างยานเพิ่ม เพราะยานเหมือน ดึงของมาไม่ทันเลย สำหรับเกม Dyson Sphere Program เมียว สำหรับ part นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเมียว ขอขอบคุณคุณอัศราวุธนะฮะที่เข้ามาทักทายกันนะเมียว โอเค งั้นก็สำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามรับชมนะ แล้วก็ เจอกันใหม่ part หน้า โอเค งั้นก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ อืม ยานลงมาจอด ได้น้ำมันแล้ว